ทุกคนเคยประสบปัญหานี้กันไหมคะ ในการอ่านภาษาไทยเนี่ย คำบางคำในภาษาไทยก็อ่านยากมากเลย ส่วนพยัญชนะบางตัวที่อยู่ในคำคำนี้ พอไปอยู่ในอีกคำคำหนึ่งเนี่ย ก็ดันอ่านอีกแบบหนึ่ง หรือการผันวรรณยุกต์นะคะ ในบางครั้งเนี่ยเราก็ผันเป็นปกติ แต่ พอเวลาเราผันออกมาเนี่ยแล้ว เสียงที่เราได้หรือว่าการออกเสียงของคำคำนั้นเนี่ยมันดันไม่เหมือนกับที่เราเคยเข้าใจว่ามัน โอ้ ว่ารูปแบบนี้ การที่มันเป็นรูปแบบนี้เนี่ย มันจะต้องอ่านแบบนี้นะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งวันนี้นะคะ เราก็มีซอฟต์แวร์ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาในการอ่านภาษาไทย หรือว่าการสะกดภาษาไทยให้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชนาภัทร มะลิเลิศนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ NLP ที่อยู่ในซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Waiyakon นั่นเอง ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่า Waiyakon เนี่ยคืออะไร Waiyakon นะคะก็เป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถวิเคราะห์คำในภาษาไทยได้ ซึ่งน้องเขาเนี่ยจะสามารถแยกพยัญชนะ สระ การออกเสียงต่างๆ หรือการสะกดต่างๆได้ ซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะ เราได้ทำการพัฒนามากับเพื่อนๆนั่นเอง ซึ่งจุดประสงค์ของการพัฒนาซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ย ก็คือว่าเราต้องการที่จะเข้าใจว่าคำคำนั้นเนี่ยมันอ่านอย่างนั้นเนี่ยเพราะอะไร มีการผสมคำแบบไหน หรือว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาออกเสียงแบบนั้น แล้วก็เพื่อที่ให้เพื่อนๆหรือว่าทุกๆคนเลยนะคะ ที่ต้องการจะเข้าใจหรือว่าต้องการที่จะเรียนภาษาไทยเนี่ยเรียนได้ง่ายขึ้นด้วย แล้ว NLP ที่เราใช้เนี่ย NLP คืออะไร NLP นะคะก็คือ Natural Language Processing หรือว่าน้องเขาเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถเข้าใจภาษาของมนุษย์ได้นั่นเอง การทำงานของ NLP นะคะก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนหลักๆ สำหรับการประมวลผลทางภาษานะคะ ก็จะช่วยให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถเข้าใจได้ว่าสิ่งที่เราพิมพ์ไปเนี่ยมันคืออะไร ซึ่งการที่เราจะให้มันเข้าใจได้เนี่ยก็คือเราจะต้องแปลงไอ้คำพวกนั้นหรือว่าพยัญชนะพวกนั้นเป็นเวกเตอร์ก่อน ต่อไปนะคะก็คือการสร้างภาษาธรรมชาติ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเน้นไปทางการสร้างข้อความหรือว่าบทสนทนาที่มนุษย์เนี่ยใช้กัน ตัวอย่างที่ค่อนข้างจะใกล้ตัวของเรามากๆเลยนะคะ ก็คือพวกแชทบอทต่างๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็น ChatGPT หรือว่า DeepSeek นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับสิ่งที่เรียกว่า Rule Based แล้วก็ Statistic Based กันนั่นเอง ซึ่ง 2 อย่างนี้คืออะไร Rule Based กับ Statistic Based นะคะ มันก็เหมือนเป็นเทคนิคที่ใช้ในการทำ NLP นั่นเอง ซึ่ง Rule Based เนี่ยก็คือเป็นการที่เราอะบอกให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำแบบนี้ แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะทำตามที่เราบอก ทำตามในสิ่งที่เราต้องการนั่นเอง ซึ่งข้อดีของเขาเนี่ยก็คือใช้งานง่าย ไม่ต้องพึ่ง Data Set เลย เพราะว่าเนี่ยเราสามารถเขียนได้เลยว่าต้องการให้เขาทำอะไรแบบไหน ยังไง แล้วก็แต่ข้อเสียนะคะ ก็คือ ถ้ามีข้อมูลมากๆเนี่ย หรือข้อมูลที่ซับซ้อนมากๆเนี่ย เขาก็จะเริ่ม วิธีนี้ก็จะเริ่มใช้ยากขึ้น แล้วก็มีความซับซ้อนมากขึ้น เราก็จะต้องเขียนให้ครอบคลุมเนี่ยยากมากขึ้นด้วย ต่อไป statistic based นะคะ วิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ใช้ dataset ในการเทรนให้ AI นั่นเอง ซึ่งมันจะเหมาะกับการที่เราจะใช้กับข้อมูลจำนวนเยอะๆ แบบมากๆ หรือว่าแบบเป็นข้อมูลขนาดใหญ่ ซึ่งน้องเขาเนี่ยสามารถพัฒนาต่อได้ง่ายนะคะ โดยการที่เราแค่เปลี่ยน Dataset ในการเทรน น้องเขาก็จะออกมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เราอยากให้เขาเป็นแล้วนะคะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนก็อาจจะคิดว่า NLP มันก็เป็นโมเดล ไม่ใช่สิ NLP นะคะ ก็คงจะเป็นสิ่งที่ทุกคนได้ยินกันบ่อย แล้วก็แพร่หลายมากๆในปัจจุบันนี้เนาะ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยถูกนำไปใช้ในการทำ ChatGPT หรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับการใช้ภาษาของมนุษย์ ก็อาจจะคิดว่ามันก็คงไม่ได้แปลกใหม่อะไร เพราะมันก็เป็นแค่เรื่องภาษาใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย NLP กับภาษาไทยเนี่ยมีความท้าทายอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าในภาษาไทยของเรานะคะ มันจะมีกฎเกณฑ์ในการอ่าน ในการผสมคำ การสะกด หรือว่าพยัญชนะอักษรสูงอักษรต่ำ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย เวลาเรานำไปผ่านวรรณยุกต์เสียงมันก็จะไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะไม่เหมือนรูปที่เราเขียนในบางคำ ซึ่งนี้เนี่ยเราก็เลยมี Waiyakon เป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหานี้นั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึง word segmentation กันดีกว่าค่ะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะคะว่าไอ้เจ้าซอฟต์แวร์นี้เนี่ยหรือ AI ตัวนี้เนี่ยมันจะสามารถแยกคำให้เราได้ยังไง มันเข้าใจได้ยังไงว่าโอเคประโยคนี้มาแล้วมันก็ต้องแยกออกเป็นคำๆๆไป หรือว่าคำแต่ละคำเนี่ยมันก็จะต้องแยกออกเป็นสระหรือว่าตัวพยัญชนะนั่นเอง ซึ่งมันก็คือการใช้เทคนิค word segmentation นั่นเองค่ะ ซึ่งจากตัวอย่างนะคะ ประโยคที่เราได้ยกตัวอย่างก็คือพวกเรากำลังไปโรงเรียน ซึ่งประโยคเต็มๆเนี่ย ในภาษาไทยเนี่ยค่อนข้างจะท้าทายนิดหนึ่ง เพราะว่าเวลาเราเขียนในภาษาไทยอะแบบตัวประโยคมันก็จะติดกันใช่ไหมคะ แต่ละคำเนี่ยมันก็จะไม่มีเว้นวรรคให้ ซึ่งมันก็จะแยกยากหน่อยแบบว่าโอเคมันก็คงไม่รู้ว่ามันจะต้องแยกยังไง ใช่ เราก็เลยต่อไปมันก็จะเป็นการ POS tagging หรือว่า part of speech ซึ่งมันเป็นการกำหนดชนิดของคำนั่นเอง ซึ่งคำเหล่านั้นเนี่ยเราก็จะกำหนดว่าในแต่ละคำของประโยคเนี่ยมัน เป็นชนิดไหน เป็นกริยา เป็น verb หรือว่าเป็น adjective อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้มันได้รู้ว่าโอเค คือต่อให้มันจะไม่มีที่ว่างให้แบบรู้ว่ามันแบ่งมายังไง ก็อย่างน้อยเนี่ยมันก็สามารถแบ่งได้จากการที่เราแท็ก ติดแท็กให้แต่ละคำไว้นะคะว่าไอ้คำคำนี้เนี่ยมันเป็นคำอะไร มันควรจะอยู่ในตรงไหน หรือมันควรจะแยกออกมายังไง ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของตัวซอฟต์แวร์ของเรา ซึ่งอย่างอันนี้เนี่ยตัวอย่างที่เรายกก็คือตากลมกับตากลม ซึ่งอันนี้ตัวอย่างก็คือตากลม คือเวลาเขาแยกเนี่ยเขาก็จะแยกออกเป็น อันนี้เรากดเป็น pronunciation ก็คือการออกเสียง ก็คือตอมันก็จะสอนเราอ่านค่ะว่ามันอ่านยังไงอะตอ อากอ ตาก แต่ในการผันวรรณยุกต์เนี่ยเวลาผันมันก็จะเป็นตาตากตากมันก็จะเป็นไม้เอกใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยมันก็จะเลยบอกด้วยว่าโอเคเวลาวรรณยุกต์จริงๆใส่แล้วเนี่ยมันอ่านเป็นไม้เอกนะ แต่เวลาเขียนเนี่ยก็คือเขียนตามตรง manual segmentation เลยก็คือตากลมต่อไปคำว่าลมก็คือง่ายก็เป็นอะไรที่ง่ายค่อนข้างง่ายก็คือลอโอมอลม มันก็เป็นเสียงสามัญ สิ่งที่เรานำเสนอทุกๆคนไปในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ POS tagging หรือว่า word segmentation เนี่ย มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราเลือกใช้ในงานของเรานั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะพัฒนา AI เนี่ยมันก็จะมีกระบวนการหรือว่าเทคนิคอื่นๆ ที่มันจะซับซ้อนแล้วก็เยอะกว่านี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยเรามีจุดประสงค์ที่ว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าการที่ตัวซอฟต์แวร์ของเราเนี่ยสามารถแบ่งคำออกมาได้แบบนั้นน่ะเขามีวิธียังไง คอมพิวเตอร์เขาคิดยังไงทำยังไง ซึ่งก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่เข้ามารับฟังกัน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ